พี่น้อง ข้าวที่สุกพร้อมจะเกี่ยวแล้วนะครับ แต่เจ้าของเขาปล่อยไว้นาน ข้าวที่ไม่ได้เกี่ยวล้มราบกับพื้น จะมีอะไรเกิดขึ้น พี่น้องหาดูยากนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง สภาพที่นาที่ชาวบ้านเขาเกี่ยวหมดแล้วนะครับ แต่ตัวเองก็ยังไม่เกี่ยว แล้วก็มันมีต้นใหม่ออกมานะครับ นี่แหละครับพี่น้อง แตกหน่อออกจากปล้อง นี่แหละครับพี่น้อง แล้วการเก็บเกี่ยวก็จะลำบากด้วยนะครับพี่น้อง จะสูญเสียไปประมาณ 30% นะครับ หากว่าเราเกี่ยวด้วยเครื่องนะครับ พี่น้องดูนะครับ เจ้าของเขายังไม่พร้อมที่จะเกี่ยวนะครับ เลยเขามีหลายแปลง ผมก็เลยถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่าหากว่านานเกี่ยวแล้วจะเป็นแบบไหนพี่น้องได้ดูนะครับ บางท่านไม่เคยทำนานะครับ ยิ่งเกี่ยวด้วยมือยิ่งลำบากนะครับ เพราะว่าข้าวมันล้มเป็นหน้ากลองแล้วนะครับ พี่น้อง ทีนี้วิธีการไม่อยากให้ลำบากก็ต้องรีบเกี่ยวนะครับ ก่อนข้าวที่จะล้ม สุดาฟาร์มเกี่ยวหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เปิดน้ำสลายอินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นปุ๋ยนะครับ หากว่าเราปล่อยไว้อย่างนี้สูญเสียแน่นอนนะครับ เครื่องก็จะเก็บยาก ใช้คนเกี่ยวก็จะร่วงด้วยนะครับ พี่น้อง เพราะว่าข้าวเขาตากแดดนะครับ ตากแดดแห้ง และเวลาขยับนิดหน่อยก็จะร่วง ยิ่งการเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องแล้วนะครับ ยิ่งลำบาก เพราะว่าเครื่องต้องช้อนขึ้นมานะครับ ค่อยตัดแบบนี้นะครับ ลำบากแน่นอน หากว่าสูญเสีย 30% ผมว่าน้อยไปนะครับ ก็เลยถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูนะครับ เดินดูทั่วเลยก็ได้นะครับ พี่น้อง โน่นถึงโน่นเลยนะครับ สภาพเหมือนกันหมด นี่แหละครับ พี่น้องดูคลิปนี้นะครับ พี่น้อง หากว่าข้าวนานเกี่ยว อะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ นี่แหละครับ ต้นใหม่หน่อมาลักษณะนี้นะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ